เราเข้า Müller ดีกว่าวันนี้ Muss einen Korb nehmen อ่ะ เขากำหนด
เออมันต้อง
อันไหนวะ อันนี้ ใหญ่ไปไหมอ่ะ
ใช้กับหนูปะล่ะ
เออ ใช้ด้วยกันได้เนาะ แต่ว่าเขาบอกว่า jede นะ
เนาะ
เออ jede ก็เอา jede เราเข้ามาฉีดน้ำหอมฟรีค่ะ <laughs> บลูเบอร์รี่พี่อยู่ไหนวะแปม
นู่นทางนู้น หรือเปล่า
<laughs>
แต่บลูเบอร์รี่นี่หอมจริงนะพี่ลุงนะ
ใช่
หอมจริงจังมากอะ
ไหนวะ
ฮะยังไงตรงนี้
อยู่ไหนวะ
บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่
เข้ามาแล้วมันก็ละลายตามากค่ะพี่น้อง
ไงบลูเบอร์รี่เหรอพี่เจ้านี้นะ
เวซาเช
เอาเวอร์เช่
ทดลองสิ สีไหนนะแปมที่เราลองวันนั้นแล้วมันสวย
เวอร์เช่เหรอ
เออ
จะจำไม่ได้นะพี่
สีทองนี่เนาะ
เออสีทองก็สีทองลองเอาไหมลองไหม เป็นของกุชชี่ ของโคเอ พี่ลองทางนี้ก่อนว่าหรือยังไงหรือจะดูหาบลูเบอร์รี่
ลองแล้ว หาบลูเบอร์รี่
ทางนี้
เป็นบลูเบอร์รี่
ใช่ใช่ พาดาพาดา
พราดา
เขาบอกของโคเอน่ะพี่ลุงน่ะ
เพราะว่าอันนี้ก็หอมนะแปม
ใช่ไหม
ไปลองยังเขาว่าหอมนะดีออ
ยัง เขาแล้วเขาก็บอกว่าของอะไรนะ
47
พี่ลุงก็บอกว่าของโคเอโคเอนะโอ้เขาบอกหอมมากเออหอมดีหอมอะไรพี่ลุง
โคเออยู่ทางนู้นโคเออยู่ทางนู้น
taste หนูไม่ถึงหนูว่ามันฉุนโอ้จริง
<laughs> พี่ชอบบลูเบอร์รี่
ๆใช่บลูเบอร์รี่โอ้
บลูเบอร์รี่ดีกว่า บลูเบอร์รี่โคช
อันนี้ โอ้ยังไงบลูเบอร์รี่
อ๋อมาบลูเบอร์รี่ที่รักราคาขึ้นเปล่าเนี่ยแปม
ตัวนี้ เนี่ยตอนนั้น
ตอนนั้นแปมซื้อแค่50 นี่เออ
50 บาท
วิขึ้นราคาเฉยเลย
หอมจริงจังมากเนี่ยหอมจริงจังมากใช่สีนี้สีชมพู
สีนี้ใช่ไหม หอมจริงหอมจัง
หอมจริงจังมาก
หอมติดทนนานมาก
อืม
นี่ค่ะบลูเบอร์รี่
อืม
ราคา ขนาด 100 ml นะคะ 63.75 นะคะ
อืม
น่าจะฉีดให้ติดเสื้อแจ็คเก็ตไปถึงปีหน้าเลย
ให้คุณลุงเรียนต้องกินเนี้ย
คือเข้ามานี่คือมาเอากลิ่นน้ำหอมนะแปม
นะ
แปมฉีดไหม
ดูดิเอาหนูฉีดมาแล้วค่ะที่บ้าน ถ้าพี่ลองของเอ็กซ์ซาด้าก่อนนะ
เดี๋ยว ตอนนี้เมาบลูเบอร์รี่อยู่
<laughs> ใช่ เดี๋ยวให้มันหายแป๊บนึง
เมาบลูเบอร์รี่อยู่ตอนนี้
จริงๆเราก็ต้องมีกาแฟนะมีกาแฟไหม เขาจะให้เราฉีดกาแฟ
เพราะว่าพี่ฉีดจะเต็มเลยบลูเบอร์รี่
หนูก็ว่าอยู่แล้วพี่ฟู
<laughs> ไม่ได้ลองมาฉีด <laughs> ไม่ได้มาลอง
มา มานี่ มาลอง
มาฉีดน้ำหอม
มาฉีดเออลองไอ้นี่ไหม ของเอสแคได้ของพี่ของหนูอ่ะเป็นยังไงนะเดี๋ยวหนูอันนี้จะลงของไอ้เนี่ย โอ้ยดูสิโอ้ไหม
นี่นะคะเราลองอันนี้นะคะอันนี้คือลองค่ะอันนี้คือเรียกว่าลองฉีดใส่กระดาษอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าลอง
เอสคาด้า ชอบไหมกินผลไม้ออกแนว summer summer
กินแบบหอมหวานมากอ่ะ
เนาะออกแนว summer summer เนาะ
40 39.95ก็ตีไปสัก 40กี่ ml
ราคาโออยู่เนาะ อืม อืม
30 ml
โอไหม
โอ้อยู่
เนาะ
กินแบบหอมหอมหวาน
หอมหวานเหมือนผลไม้เหมือนออกแนวส้มแนวอ่ะเนาะสีไหนดี
ต่อไปแปมจะลองชาแนลนะคะ
ชาแนลนะคะมีความอยากรู้
อันนี้คือลองค่ะ
ลองลอง
อันนี้เขาเรียกว่าลองค่ะ <laughs> ไอ้ที่ลุงนภาทำไปเมื่อนี้เขาเรียกว่าฉีด
เดี๋ยวนะพี่ลุงได้กลิ่นไหม กลิ่นเป็นยังไงพี่ลุงให้พี่ลุงดมดู กลิ่นเป็นยังไง เป็นยังไงจะหอมจะหวานจะ feel
Gefällt mir nicht.
เนาะมันกลิ่น บอกไม่ถูกอะ จะหอมก็ไม่หอมก็จะหวานก็ไม่หวานจะขมก็ไม่ขมจะ
ขอดูราคาของ Calvin Klein หน่อยสิ อันนี้มันสำหรับผู้ชายนี่ แล้วสำหรับผู้หญิงอยู่ไหน พี่เจอแต่สำหรับผู้ชายมาแฟม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นยี่ห้อที่แบบ
ทั่วๆไปเนาะ อืม
อันนี้แบบกลิ่นคล้ายๆลาคอส
เนาะอืม
พี่ซื้อไปลองแล้ว
อืมอืม
ฉีดได้2 ครั้ง เมา
เมาโอ้ กินแรงเหรอพี่ลุง
มันกลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นเราไงเราไม่ชอบเราก็จะมองว่า
อืมอืม
แต่มันก็อาจจะหอมสำหรับคนอื่น
ใช่ใช่
แต่ซื้อไปลองเฉยๆหรอก
ใช่ใช่ อะไรนะพี่
อันนี้ก็ พอได้อยู่นะ
เนี่ยเหรออืม
ก็สมราคาเขาแต่ว่ามันก็ไม่ติดทนเหมือนพวก
อืมอืม
มียี่ห้อเนาะ
ค่ะ
จะฉีด <laughs> แล้วจะลอง
นะ อ่ะฮะ
มันออกมาใหม่นะ
อืม
ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
ไม่ได้กินเลยเนาะ หอมไหม <laughs>
มันเสื่อมหรือเปล่า
เหมือนเขาเปิดไว้นานไม่มีที่คุมเมียเหรอ
ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเหมือนไม่ได้ฉีดอะไรเลย
เหรอ เหรอไหนขอดมหน่อยไหนได้ไหน หอมไหม
ยังไม่เคยชิม
วันนั้นไงที่เราไปไอ้นี่อะไรนะพาสตั๊กกันนะ ชอบไหม กลิ่นเขาจะทะเลทะเล
อืม
หอมไหม
อืมอืมอืม
ชอบเนาะอืม
กินแบบสดชื่นสดชื่นหน่อยหนึ่งเนาะ
เนาะ เนาะเออไปมีตังค์
ลองดูกินนี้ดิ
อยากลองใช่ไหมอ่ะ
กินนี้นะคะ
ไปฟังเลยฟัง กินเนี่ยให้ดู อ่ะไปได้นะ สลัด โอ้ไหม
อืมอืม แหละ กินคิวๆฉุนๆไงไม่รู้
อืม เนาะเนาะ ไอ้นี่ fresh กว่าเนาะ
อันนี้ fresh กว่ากินนี้จะแบบสดชื่นกว่า
เออ เนาะคลาสสิกมากเลยเดี๋ยวมีตังค์ให้พี่ มีตังค์มีตังค์งั้นกระปุกเล็กกระปุกใหญ่
เท่าไหร่
ไอ้กระปุกเล็กเกือบ 6 55กระปุกใหญ่เกือบ
55ค่ะ 55
เฮ้ยนี่ไงก็พี่ฟ้าทำไมอยู่ทางนี้
เออเอาไป
เนี่ยไม่รู้ไม่จับได้มีแต่อันบางๆนะ
ออนเวย์พี่ใช้ยี่ห้อออนเวย์
อันนี้ก็เอาเวนะ
ใช่ อืมใช้
ฝั่งนู้นป่ะ
แบบที่มันเป็นกลางคืน ไม่มี
ฝั่งนี้อย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่นี่อย่างนี้มันจะหนาๆอย่างนี้เออนี่ แต่ของพี่
เนี่ยมันบางๆใช่ไหม
นี่สีนี้ที่ใช้ นี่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  อันนี้บางอีกแหละ
มันบาง
นี่นี่นี่หนานี่
อันนี้หนาใช่ไหม
เอออันนี้แหละ แบบนี้แหละ
เออเออเอออยากได้นะ
เอาซื้อผ้าอนามัยออกสื่อ ของกระเซ้าแปมเด้อมาซื้อผ้าอนามัย
<laughs> อันนี้ใช่ไหมที่ท่านพี่ใช้อยู่
เออพี่ใช้นี่แหละ
แต่ส่วนใหญ่มันบางเนาะที่นี่เขาไม่ค่อยทำหนาเหมือนบ้านเราเนาะ
มันก็มีแล้วแต่เราจะเลือกใช้อันเนี้ยมีอย่างหนาอย่างบาง
ใช่ไหม
เออพี่ว่ามันเทียบเท่ากับยี่ห้อโซฟีบ้านเราไหม
เออโซฟีใช่ใช่หนูว่าโซฟีมีหลายขนาดอยู่ใช่ไหม
อืม
อืม
เอาถุงเดียวเนี่ยนะเอาแพ็คเดียวเนี่ยนะ
อืมจ้ะเอาไอ้นี่ไปก่อนพี่เดี๋ยว
เออ
โอ้โหเนาะ คงจะฟินมากอะพี่
อะโวคาโด
เอากล้วยกล้วยเออเอากล้วยกล้วย ที่เปล่าวะที่ขนาด
พอเหอะ <laughs> แปมมีคำว่าพอเหอะด้วยอุ๊ยพี่ต้องเอาไข่นะเนี่ยที่บ้านไข่หมดหมายว่าจะไม่ได้ซื้อ
โอเค ไปไหมนี่ไงฝั่งนู้นฝั่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง ดูเด็ก ดูเด็ก อ่ะดูไข่ดูไข่
โอ้ไข่ไม่มีไข่จริงๆเออเอาฝั่งน้อยไปดีกว่า
เอาพี่ก็จะเอากล่องน้อย ถ้าเงินตัวเองอาจจะซื้อกล่องน้อยไป
อ๋อ
ซื้อผักกาดขาว
นี่ไงผักกาดท่านที่จะใส่ไอ้นั่นดมมันป่ะ
ใช่
นั่นไงผัก
ซื้อผักกาดขาวนี่ไง เห็ด ตระกูลเห็ดแปม อันนี้เห็ดนางฟ้า ที่เขาไปใส่ต้มยำเนาะ เห็ดจ้าเห็ด มันเทศดำ ร้านแขก 1.49 อยู่นี่ 1.99 อ๋อ ชิ้นละ2 ยูโรก็ถูกอยู่นะ
หนูดูชีสที่ตัวใหญ่แป๊บนึงพี่
ในเบคอนอยู่ไหนวะ
เบคอนทางนี้ไม่รู้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นไส้กรอกกับเบคอน
ดูเบคอนจะเอาเบคอนไปทำสกีชาบู เอาบูชี ชาบูชีชาบูชี หาเบคอนก่อน นี่ไง อันนี้ หนาไปปะ ที่บางๆ ก็เป็น BO เนาะ เบคอน 1.9 นี่ค่ะ
จ้ะ
Stir fry rice noodle เอาไปสัก2แพ็ค
อืม <chuckles>
วุ้นเส้นนะคะ มีอูด้งด้วย
อืม
อันนี้จะเป็นโซนของทางเอเชีย เป็นโซนของเอเชีย มีน้ำจิ้มนี่ด้วยน้ำจิ้ม
ไก่อะ
ไก่
อืม อืม
น้ำนี่ด้วย
น้ำผลไม้เหรอ
ยำยำ
ของอันนี้พอได้จับอยู่นะพี่ลุงเห็นมากอะไร
เออ พอแก้ขัดใช่ไหม
เออพอได้เจ๊ของเข้ามาหนู พี่รู้ใช่ไหมหอมถึงจะอร่อย เพราะว่านะว่าของยี่ห้อไหนก็ไม่อร่อยเท่ายี่ห้อนี้พี่
อืม
เนาะ
มีมาไอ้นี่ด้วยยำยำรสต้มยำกุ้ง
เออมัน
49ก็ถูกกว่าร้านเอเชียอยู่เด้ร้านเอเชียตั้ง50
ใช่ บางอย่างโอกว่านะพี่ลุง
นมถั่วตัดด้วย
อืม
โอ้โห นมถั่วตัดแล้วก็เขาเรียกขนมอะไรนะเนี่ย เขาเรียกขนมอะไรนะเนี่ย
งาอะไรนะงาถั่วตัดปะ พูดแล้วมันมัวมาก <laughs> พี่ลุงงาถั่วตัด
ซื้อไปสักแพ็คนึงไว้ไปทำน้ำจิ้ม
อืมไม่ใช่ซุกี้
ถั่วตัดเออ
โอ้พี่ลุงเดี๋ยวขอดูซอสไอ้นี่
ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย